สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำรีวิวพัดลมนะคะ ตัวนี้เนาะ ลูกชายสั่งให้พี่อ้อยนะคะ ไว้สำหรับใช้ในครัวนะคะ เขาจะเป็นพัดลมที่ ไร้สายนะคะ ใช้ ชาร์จแบตนะคะ พอชาร์จเต็มนะคะ เขาก็จะขึ้นไฟสีเขียวเนาะ ถ้าแบตหมดเขาก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ แล้วว่าไม่งั้นพัดลมก็จะอ่อนลงเนาะ เขามี3ปุ่มนะคะ3ระดับ นะคะ อันนี้จะเป็นอ่อนสุดนะคะ กดแรกๆเนาะ ถ้าแล้วก็จะมี2 3ก็จะแรงขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็ที่4ก็จะเป็นปิด ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ ราคาไว้ใต้ ตรงหน้าคลิปแล้วกันเนาะ พี่อ้อยจะใส่ราคาไว้ให้เนาะ สำหรับพกพานะคะ น้องที่แบบบางคน ต้องการแบบ ขึ้นใช้รถแต่ไม่อยากเปิดแอร์นะคะ อยากจะใช้เป็นพัดลมตัวนี้ก็โอเคเลยนะคะ แล้วเขาจะมีสายให้เราชาร์จนะคะ สามารถเข้าไปชาร์จในรถยนต์ก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าถ้าแบตหมดหรืออะไรนะคะ ก็สามารถชาร์จในรถได้นะคะ เหมือน ทั่วๆไปนะคะที่ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ น้ำหนักเบานะคะ เบา พี่อ้อยเข้าครัวมา พี่อ้อยก็จะถือตัวนี้เข้ามาเนาะ ก็ถือตัวนี้เข้ามาตั้ง นะคะ เพราะว่าในครัวจะร้อนมากนะคะ เพราะว่าเปิดทั้งไฟ เปิด ปิดทั้งกระจกนะคะ ไม่ให้กลิ่นอาหารออกไปนอกห้องครัวนะคะ เราจะเปิด ประตูหลังบ้านไว้ก็จริงเนาะ แต่ว่าอากาศก็ไม่เข้านะคะ เพราะว่าอีกประตูหนึ่งเราจะปิดเอาไว้ใช่ไหมคะ เช่นตอนนี้เนาะ พี่อ้อยก็ปิดประตูไว้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในครัวทำกับข้าวอยู่เนาะ ก็เลยนึกขึ้นได้ทำรีวิวพัดลมน้อยหน่อยดีกว่าเนาะ ตัวนี้ราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็ สั่งได้ในเว็บ Shopee นะคะ ถูกมากๆค่ะ ก็จะมีที่ JD Central แล้วก็ Shopee นะคะ ที่ราคาถูก บางทีก็จะมีส่งฟรีด้วยเนาะ แล้วก็ส่งไวมากๆนะคะ ได้ตัวนี้เข้ามาช่วยเนาะ พี่อ้อยทำคลิปแบบมีความสุข <laughs> นะคะ ไม่ซีเรียสเนาะ แบบไม่ต้องเหงื่อตกทั้งวันเลยในเวลาทำคลิปหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็ ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องน้องซีเนาะ พี่อ้อยวาง คลิปของหลานไว้ ใต้คอมเมนต์นะคะ ตรงคอมเมนต์ของพี่อ้อยข้างล่างนะคะ ก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ